รถเก๋งหรูระดับผู้บริหารถูกกว่าป้ายแดงเกือบ 800,000 สวัสดีค่ะ น้องไอ W ยุทธค่ะสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้นะคะน้องไอก็มีรถเก๋งหรูระดับผู้บริหารมาแนะนำนะคะ ซึ่งสวยทั้งภายนอกและภายในเลยนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ Honda Accord นะคะ 2.0 EL ปี 2013 จดทะเบียนปี 2014 นะคะ คันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะคะ คันนี้มีออปชันอะไรมาให้บ้างนะคะ เดี๋ยวน้องไอพามาชมรอบๆคันกันเลยนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ กระจังด้านหน้าของเขาก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟนะคะก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมไฟ LED running light นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่ล่างมาให้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ คันนี้จะเป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ ขัดปัดทำความสะอาดใหม่ๆ แบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับดอกยางนะคะ ใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ ส่วนกระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นั่นเองนะคะ ด้านข้างก็กรอบประตูรถนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้เพิ่มความสวยหรูให้กับรถค่ะ มือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกุญแจนะคะ เปิดปิดประตูแบบอัตโนมัตินะคะ smart keyless นั่นเองนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะคะ นี่ไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดวงโตๆเลยนะคะ ด้านหลังของเขาก็จะมีเป็นโครเมียมนะคะ แต่งพาดมาให้ด้วยเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวรถนะคะ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ คันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน้องไอจะพามาชมในส่วนของด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ห้องเก็บของนะคะ ก็กว้างขวางกันเลยทีเดียวค่ะ มีถาดรองมาให้ด้วยนะคะคันนี้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของล้อสเปรย์พร้อม อุปกรณ์แม่แรงต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ ปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมระบบ cruise control ค่ะ รับสายวางสายผ่านพวงมาลัยได้นะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ ก็สามารถเล่น FM ได้ค่ะ AM ได้ CD ได้นะคะ USB AUX ได้ค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แอร์ปรับอัตโนมัติทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ในส่วนของเกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีตัวม่านด้านหลังให้ด้วยนะคะ สามารถเปิดปิดด้านหลังได้เลยนะคะ นี่เป็นม่านบังแดดนะคะ ภายในของเขานะคะก็ดูเรียบหรูมากนะคะ แต่งมากับลายไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ฝั่งเบาะคนขับนะคะ เบาะคู่หน้าเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้ทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ มาพร้อมกับภายในสีดำดูเรียบหรูดูแพงแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างขวางกันเลยทีเดียวนะคะ มีช่องแอร์ด้านหลังส่วนคอนโซลกลางนะคะ แล้วก็นี่เบาะนะคะก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ มีที่เก็บแก้วนะคะ เราสามารถเอาของจากด้านหลังได้ด้วยนะคะ ก็เปิดปิดแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยกว้างขวางมากๆเลยนะคะ เบาะก็แทบจะไม่มีรอยการใช้งานเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะคันนี้ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้ Honda Accord 2.0 EL นะคะ คันนี้จะเป็นปี 2013จดทะเบียนปี 2014 นะคะ ซึ่งราคาป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณ1.2 ล้านเลยนะคะ แต่เราขายในราคาไม่ถึง 500,000 นั่นเองนะคะ คันนี้นะคะ ราคาเจ้าตัวอยู่ที่ 499,000 บาทเองค่ะ ประดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพนะคะ รถหรูๆสวยๆ ทั้งภายนอกภายในแบบนี้ราคาขนาดนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ หากใครสนใจนะคะ ติดต่อน้องอายมาได้เลยที่เบอร์ 0980733077 พร้อมรับโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ กันเลยนะคะ